สบายดีท่านผู้ชมพบกับสาวยู้อีกครั้งมาเบิ่งการซื้อขาย
เขาเอาลงน้ำแล้วของเรานะ เขาน้ำ
จักจั่นอยู่ที่ป่าแห่งนี้เนาะ
โอ้ยสั่งไปลงมาแล้วหลายคนไปเลย
เออจวดจวด หาเงินง่าย
เงินตก
ถ่ายขึ้นต้นไม้ได้แล้วหาเงินง่ายขนาดเลย
ไอ้คิดได้เลย ได้แล้วเนาะ
บ่เลยมันจะเป็นขั้นที่มัน
ยังเฮาได้
<laughs>
แล้วนี่
888 ตัวแล้วเอา 888ตัวให้เจ้า
มันก็คิดกัน เมื่อวันที่
นะเบิ่งทางนี้
พ่อแค่ได้หนึ่งอย่างที่นี่
เดี๋ยวแค่เลยเด้อนี่ไปมักเลยเด้อแต่นี่เด้อ
ของแท้ตัวนี้นะของแท้อีหลี
มันแม่นบ่อันพยายามไปกับไปพูดตั้งใจ
แล้ว
แม่เคยเห็นเด้อ แต่คนมาเลยไปตัวฮะนั่นมันกระป๋อง
240,000 แล้วสี่
บ่เดียวได้ 200,000นะ
สี่เนาะ ไปสิแล้วลงมา
ตัดไม้ไปเต็มตาแล้วมันนี่หาไปตัดไม้กันมาเลย
เจ้ามือบ่เจ้ามือเฮือนบ่ไปปลูก
ตาย เออ
แล้วเมื่อไม่มาบ่ ไม่ยังไม่เมื่อแล้วที่ใจไม่กี่กันนะ
เมื่อกับเมื่อกับเนี่ยเจ๊ที่กั้นมันทางเหรออย่างนี้ตามทุกแล้ว
บ่ยังบ่จะอีนี้เมื่อแล้วบ่
นี่มันเจ๊มันมาเนี่ยมันว่าเดี๋ยวรถมันใส่ที่กั้น
นั่นมัน มันไปบอกคือมันมาขายจะจับมัน
เขาไม่เห็นรถมันไม่จอดเลยรถไฟมันเป็น
เว้าดังยันเสียสมาธิ
บ่ทำอะไรนี้
โอ้ยไม่ยังได้ออกทางซ้ายหาฮุบในกระท่องหานี่ได้
ไอ้พวกนั่งวางมะลูกไข่ตู่โอ้ยหุบไปเกี่ยวลูกไข่เอ้ย
ได้เห็นจ้ะ
ได้900พุ่น <coughs> อันนี้แห้งเต็กแล้วอัน
เรื่องบ่
เอาเข้าคะแนนแม่มันตายได้จุดกัน
ของเฟยนี่ละอ่อน
ของเฟยนี่
ไม่900 ค่อยนี่บ่ไปกิน
ผลตะวัน
มันไม่ถ้าถุงมาแล้วสองเรื่องสิบขวบเหรอ เก่งอันนี้แต่900
ของเฮา ไม่ได้แม่นดอก
ของเฮา
เบ้
ถ้าไม่เอาน้ำกินทอด
เด้อของยอง
ได้ที่
ที่ไหน
2,000
เดียวแล้วเลี้ยงร้อย
ยังบ่แล้ว
ได้ 400
300
โอ้ผมยังมา4 นิ้ว
เออ
ไม่ได้โยม4 นิ้ว
นี่ได้ว่า
ไม่ค่ะ
เก่งอันนี้กับมึงก็หากมาได้300
ก็ขึ้นเอาอยู่ห่างเลยจ้ะไม่จะบอกเฮานะ
เอากันก็ได้นะฮั่นละเบ้
มันเป็นเงิน เล็กไว้ไว้ ตัวนี้กูสิบนับกูสิตื่นเลย
ก็
ยังบ่ฮอดร้อย
100 พูดอะไรฮะ
บ่ฮอดร้อย
สิตื่นกันขอน้ำให้กูให้มันแม่ได้ละข้าง
เออล่ะ
มึงเอา 70 ประมาณแล้ว
ตาประมาณ 500
500บ่
บ่ได้เออใช้ไว้ 200 แต่ 200 500 เลยยังได้หักได้ไม้ร้อยสุดท้ายไว้
ได้เลยหาได้ 100 จ้างยัง ได้นี่นะ 500 เนาะทั้งหมดเนาะ
ร้อยสามร้อยสี่ได้
เอาไหมนี่บ่
ยังหักบาทนึงเด้อ
อันนี้500 สุดท้าย 900
เอานับบัดนี้เออกล้วย
ของเคย
500หอยไว้หอยมิ้นก็ได้ หอยมิ้นหอยอ้นหอยแค่หอยตุ๊ก
ตุ๊ก
9 10 11 ไม่ทันเอ็ดห้า
ได้1,100 เอ้า
ฮะ
ให้ช่วยไปเลยจ้ะ
คนนี้
ของใครอันนี้
เจ้ามือวะ
ยังไปนับ
ละเมื่อหน้ามือแล้ว
ของใครของใครนี่
ของน้ำของอีกบ่ของอีนิ้มก็ได้ของเจ้าเดียวก็ได้มันมีสองสามเจ้าหนึ่ง500
500 เออ 500 แล้วไป
แล้วไปกินข้าวบ่ เมื่อกินข้าวแล้วมาหนอมเด้อ คนลงเซ่เด้อ
จ่ายเงินอยู่เด้อ บ่มาบ่มี
ขนาดเลยจักจั่น
เออ ไลฟ์เดียวเลย
1,400 เนาะ
เอ็ดไหมคะแนนมามื้ออื่นนี่กันบ่ได้มา ที่ดีเลยที่โตมาเอ็ดไหม ตังค์มันมีปัญหาอยู่เรื่องตังค์
เออ เมื่อนี้ก็พากันไปลุ่มบอลแล้วแหละ
เมื่อก็เอาวันมั่งนี้ลงไปกกเถื่อ
เขาหามาแล้วนะ มันมีอย่าง
น้องกล้วย 1,400 ของกันเนาะ เก้าใส่ห้าเนาะ
เออ เอาเลย ก็ได้ละค่ะ 1,100 4 6
จ้า
โอ้ย กันได้หน่อยกูหมูแล้วค่ะ จะเป็นร้อย 80 ตัวนี้ ตัวไปขึ้นอยู่เลย ตัวไปขึ้นอยู่เลย
ยกขึ้นเลยค่ะเลย
โอ้ เนาะ ถุงหนึ่ง 4-5 พัน
ถ้ากันนี่ตังค์เลย
ถุงนี้ได้เลย 4-5 พันตัว
เบิ่งเอา หลายเลยค่ะอย่างหมดตัวนั้นหลายแล้วบ่จักจานฮะ
นี่ยังเป็นอาหารยังมัน
ต้องใส่เขาเอาที่คุณค่ะ นี่แล้วจะพันนี่รายงานเนาะ
รายงานเรา
พันสี่เนาะ เออ อยู่นี่ ของผู้นั้นได้ 1,400 ข้อยได้ 1,100
แล้วก็ผู้นั้น 500 เด้ บอลอีนี่นะ
บ่ เขารวมเดี๋ยวเลย
บ่ เออ จบแล้ว เบ็ดเสร็จ
พอบอกตองนี่เลย
ถุงนี้แล้วท่านผู้ชม
อันนี้ผู้ซื้อแต่หน้าขายเลย
ครับ แก้ตัวนี้
ใช่ตัวนี้
น้ำใส่ละลายเลยหมด
มดมันมาตอนเดียว
มันบ่ตายดอก ใส่รถ
มันบ่เปียก มันก็เปียกหั่นแหละ ใส่ทั้งเต็มรถเหรอ เอาใส่เลย ตัวนี้มันเต็มของเราแล้ว
เออ
เอาเงินให้ร้านห้านั่น
ได้เซ็ตได้บ่ จดแล้วตัวนี้จ้ะ
โมตัวนี้ของเฮาตัวนี้มันเหลือแล้วเหลือของเราให้เหรอ
เดี๋ยวยังไม่ได้ทงค่ะ
ของเฮา
1,100 บวกเดียวแล้วก็ของบักป่องค่ะ
1,400เหรอ ของเฮาก็เป็น1,200
เออ
รวมเลย
ของเฮาก็เป็น1,200
พอดีเป็น2,000เตรียมรับเงินบัดนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ว่าจะไปมีก็เปลี่ยนนะ
ตัวเดียวนะก็แถมบัดนี้
มาเชื่อละโต
เฮ้ยเดี๋ยว
ตีป้อนเอามาป้อนใช่สิบามีหากันเนี่ย
เออ ความ นี่พ่อค้าจดรายละเอียดแล้วบัด
1,400วะ1,400ขายอีก
ของเฮา1,200ตัวนี้นี่บ่
1,200ขายอีกแบบนี้
ค่อยพันเอ็ด
1,100บ่
3,000ปลาย
นี่นี่เด้ ไอ้คิดนี่เด้
บิน700
700บ่
ไปอีก ของแม่เด้จากของแม่เล่าเลย
เอาเด้อเอาใจกันพอดีกันเด้อ
ใช่นี่บ่ ตัวใช่ได้เลยแล้ว
ไม่ต้องยาก
1,300
1,300
เอามาใส่นี่แล้ว
พัน
โอ้นั่นละบอกเราจดเราจะจด
พอดีเป็น
แล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยว300ของไอ้ที่
เอาเนาะเอาเนาะ
แล้ว
เราใจพอนี้ก่อน
เออจะได้ซับสน
เจ้าไม่ใช่ทงนี่หรอวะ อยากรู้ว่าไม่ใช่ทงใดที่ดอก
โตเลยหน้าแล้วเธอเลย500
เอาเงินค่อยล้าน
อยู่ในชื่อ
เงินค่อยล้าน
เอาต่ำแล้ว
หายดอกมันมาเจอตู่
ได้ยักร้อยจานก้อย
400 350,000
400
มาสวยเลย
เออ
ไปหั่นไปนี่เนี่ยเพื่อครอบเขาเนี่ยเสาเนี่ย มืออื่นมาแต่เช้าเลยนะทำไมอย่าง
โอ้ไปสอนมาทางเรียนบ่
ทิ่มก่อนแล้ว
ขอเขาตาบ้านนี่ก็ไปรวมมันนี้ นี่ก็เบรกกันเลย
พูดนะ เป็น1,400แล้ว ของเราแล้ว1,200
350,000
1,400ได้350,000
1,200อย่างหมดแล้ว
1,200กับ300,000
เออนั่นแหละ1,200กับ300,000
มาเอาแล้วมันก็โตนี่
บ่อยากได้แล้วฮอดยามนี่นะ กายยาม
มาเอาแล้วมันก็นี่อ่อน
12
ได้200,000 300,000 โอ้ตัวได้200,000
เออ มันไปขึ้น
200,000
ติดอยู่เทิงได้ได้นะมาแต่เช้า
เนาะเออนะไฟขึ้นสูงได้ละได้นะ
นี่ก็ได้ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งสูงหลาย
ไม่ใช่ว่าที่เจ้า
ผู้พันจาก
ว้เก่งเลยที่
ไอ้พันไทยได้100
ก็ติดเจ้าเดียวได้1,300 1,700 หาใช้ได้
ไปกันนั้นเลยช่วยไหม
3,000 300 400
จะเอาของแม่ร้อยนึง
พันหนึ่งก็250,000
เออ
2,000ก็
2,000ก็500,000
แสนมีปลายมันนี่ก็ตื้นเลย
อืม
โอ้สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
275,000
คะแนนได้พันหนึ่งนะต่อมือ
ของไม้ 1,100นี่
เอาค่อย เมื่อก่อนเข้าใจ เมื่อแรงมาใหม่ 275,000
ได้หลาย
250,000
ยังกูยังเป็นหนี้มันยังไม่มีเงินทอนอยู่เลย
250,000ยังมีทองละ
พ่อมันก็ยื่นให้แล้วมันก็ยื่นน้ำเลย
มีน้อยของบนเลย
บ่มีเลยเว้ย
บ่มี
เอาทุกเงิน
มาเปลี่ยนมาทำเฮา
เอาสอง
เปลี่ยนหนูสองได้สองเลย
เมื่อบ้านเลยแล้วนี่เนาะ มื้ออื่นเพิ่นจะพาเดี๋ยวมาใหม่เนาะ
ไม่อีกแล้ว
เดี๋ยวเรา
250,000แล้วมั้งฮะ
250,000อีก25,000
เรามีเหลือ5,000เลยวะ
นี่มาเฮาก็ได้
เดี๋ยวเรามาช้าหน่อย
เปลี่ยนมัน
อืม
นี่เลยลูกนี่เลยนี่เลยนี่เลย
เรื่องกูเป็นหนี้มึง20,000นึงเอาไปก่อน
ไม่เอาแล้วบอกเงินเขาจำ
เอาเลย
ไปเชื่อคุณ
มึงกระทอนกูไปสิมึงกระทอนกูไปสิตอนจัง
เขาไม่ยังว่าเขาติด ได้ที่เลยก็เป็นแค่นี้
มาแล้วแม่เอามานับแล้วแม่
ยังอีกได้เอามาขายแล้วก็ว่าเอามาขาย
จะลงมาได้
เนี่ยก็เกี่ยว
จะลงไปเอาน้ำมาใส่เราก่อน
อ๋อ
บ้าค่ะ
โตไม่ใช่เมื่อลูกมาเราบักทาง
คือได้เขา5,000ค่ะ
ฮะ
ทางบักไอ้ทางนับตัวมาละละ
200,000
เล่นน้ำหอมเจ็บทุก
เจ็ดสิบวะ
เออมาให้กันแล้วน้ำไหล
1,100เอง
ยังไม่เป็นจังหวัดครับ
เออเคยเข้าใจ
ตัวเมื่อก็จะไง
เออเมื่ออย่าง
เมื่อเปล่าอย่างบ่
700ของใคร700เลย
ตัวนับแล้วบ่เลยนี่นับแล้วแล้วตัวนับแล้ว
500
175,000
500ป่าย
มาเอาเงินมาเอาเงิน
เออเออ ให้เขาลงอย่างน้อยก่อน
นี่ก็ได้อันนี้
เออต้องเอาน้ำใส่นะผู้ชม
หัวไข่ขายมัน
เพราะว่ายัน
ว่าผู้รัก
มาเปลี่ยนให้นี่เดี๋ยวที่จะใส่แล้วเราได้หลายเลยจะไปห้าตัวได้
เราอยู่ลุงเขาไปใหม่
จะพอแล้วบอก
เสียบนั้นไม่เสียบ ฮะกูฮะ
เอาเข้าไปเปลี่ยนเจ็ดร้อย
ทางหลังเจ้าหลังเจ้า
ข้างหลังเจ้าอันนี้ดิ
อันนี้วะ
เสือลายเสือลาย
พี่พี่พี่
175
นี่อันนี้แหละเท่าไหร่ก็ใหญ่
528ตัว
ตื้นถ้าแป้น500ตัวนี้ค่ะ กันไม่นับตัวตื้นอันนี้บ่ได้นับตัวตื้น
เอา
มันโมโหร้อนแล้วมันตื้นหมด
เออนะ ตื้มเลยนะ
มาได้มาได้
เด็กแกะเอาใส่เลยบัดนี้
ไม่นับเลยตำให้ ข้อเรื่องสุดท้ายมันโมโหร้อนจำได้เลยเฮาเลยมี70เนาะ88โตตื้น
เดี๋ยวทางนั้น
ให้อัน
5,000
7,000เด้อ แล้วก็5,000ตัวค่ะ
ทอน
ได้ร้อยแล้วนี่ก็จะให้
แต่
เอาเกี่ยวได้หลายจ้อย โอเคเจ๊
ให้เท่าไรเท่าไรนี่
แต่งแต่งแต่ง
แต้วไป50ให้เรา
กันละหน้าชิโตฮันไปมาช่วยกันเลย
เขาไม่ได้ทั้ง5,000นี่หรอ
บ่มีแล้ว
เด้เด้นางนะนาง
ค่อยละ1,300
จะมีบ่5,000เอานางนั่นก้อนเลย
400ว่า
กำลังพากันขายชุดจีนอยู่
ใครมีนะมาให้เราเปลี่ยนแน่ เจ้าเดี๋ยวไปถือว่า เขาเดินเจ้าร้อยอะเขาเดิน1,300ของข่อย1,300บวกเงิน แต่บวกแค่เดียวก็ข่อยทำเลยก็ได้นะ250เออบวกแค่เดียว
แต่มีวงเงินน้อยฮะ
400ของข่อย1,300
จะเป็น1,700เป็น400บวก1,300
เออได้โทษนะเจ้าโทษพ่อเลย เราใช่ก่อน
1,300 390,000เนาะ
390,000
แล้วก็มา30
เออที่ดีเลยใบ30
เออ ของเจ้ายังเท่าไหร่แบบนี้ยัง มัน75เนาะ
เขายังไม่เอาได้
เออเดี๋ยวอยู่นี่จะยังไม่เราอันนี้เรายังไปเอาจะมีเงินทอนเรามีเงินทอนใจอยู่ อีข้ามก็ยังไปเอาแล้ว
ตัว700อยู่บ่
700เอาแล้ว
ครบแล้วเนาะ
ตัวนี้แหละที่กั้นกันยังไม่เข้าแล้วเงินกันยังบ่ได้
เออ ที่จันกันยังไม่ได้ตีนะ
เอาไว้กันนี่
ตัว700เงินบ่พอกินนี่นะเอาแล้ววะ
เออเอาแล้ว
พ่อละที่บักดาฮะ
เออ
พอแล้วพอแล้ว
ของมันอ่ะ
ยังของเฮายังไม่พอดิ
ยังเท่าไหร่
400 400ของเฮา
400แสนนึงเนาะเอาใช่หรือวะ
เอาใส่เรียบร้อยแล้วจ้างจะใส่
ตัวชุดยังไม่ใช่นี่
ยังไม่ใช่
เอาใช่สไลด์แบบนี้สไลด์เลย
ตอนนั้น500ห่อ500เศร้าสเปซตัวตีเจ้า
500ถ้วน
800 870
500
กำลังสู้กันอยู่ทางนี้
เอา800
นี่ละ
ได้ตัว500
500
ตัวนี้แล้วเขาบักใหญ่เออพ่อเขาบักใหญ่ค่ะ
500กับ125,000
500 ได้
ตัวนี้ตัว 500 ฮะ
5,000
ทอนมา 5,000
เออ ทอนเรา 5,000 บ่มีตัวยืมน้ำเสี่ยวโต
เสี่ยวไง
เออ เด้ เอาน้ำเสี่ยวจ้า
บ่ให้ก็ได้เสี่ยว
ทองเลยบ่นี่
เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ละ 870
เออ เอา 870 ตื้ม
แล้วตื้มใช่ตัวนี้อันนั้น ตัวนี้ละ 500 นะตัวนี้
เออ ห้า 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 แปด เป็น 13
โอ้
เออ ตัวนี้อันเดียว
โอ้ย ให้ได้เสียห้าบ่ได้
เออ 800 บ่สองอัน
เออ 800 สองอัน
เออ ตัวนี้
ตัวนี้ละ 500
ห้า ห้า แปด เป็น 13 จบเลย
เป็น 1,300 เนาะ
แม่น
แล้วเขาเจ้าหา
เงิน
เอามาเบิ่ง
เอาน้ำ ย่างเลยได้ นี่บ่ แก้ว ย่างเขาเลยได้ ย่างมาเกี่ยวแล้วบ่มีเขากินเลยนี่ได้
เออ
บักไก่ กูเท่าเอาไม่กูเลยนะ
เอาเท่าไร เอาดีโดปงนึงเนาะ
เออ
เออ นั่นนั่นนั่น
โทรกลับมาบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ว่าซื้อมาซื้อกิโลแข็งมาจะกินแล้วก็จะ
เมื่ออย่างก่อน
325,000 เนาะ
แต่เจ้าเราไปเมื่อบ่ แต่เจ้านะ
มาได้ไม่เอา
เออ
ไป
ไปบ้านหาด ไปซื้อบ้านหาดพวก
ไปบ้านหาด
ตังค์นะ
เยอะเยอะ
เออ ตังค์อันนั้นเด้
ตัวนี้ละขออีกแป๊ก
เออ ของไปบ้านหาดไล่รวมกันมาเกี่ยวดิ ดินเรือเขาเดี๋ยวพายความ โอ้ย เอารถจักรไปค่ะบักเถอะ ไปข้างหน้าเลย ป้าเพื่อโค้ง โอ้ย ซื้อแต่บ้านหาดมาก็ได้ โอ้ย
โอ้ย บ่พระไหน จักจะสิได้มาบ่ได้มาเลย
อ้าว ว่าอย่างนั้นแหละ
มาหมดแล้วบัดนี้ อันนี้ของเพิ่น อันนี้ของนางตุ๊ก
เออ
ไว้เฮา เดี๋ยวน่ะ เอาเงินมาเด้อ
ล้นเลยเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว เงินเบิดแล้ว
เออ ซื้อเขาซะบอนเขามานี่
เออ เอามา
บ่อนผู้ไปบอกนะบ่
เจ้าก็บ่แว่แหละอยู่ บ่แว่แหละ บัดนี้ลงกายเลยบัดนี้
ว้าวเด้
เบิดแล้วนะอยู่จ้ะ
เขามาขายพี่หมดแล้ว
เอามา 5,000
อ๋อ เขาก็ตื่นค่าตัวเด้
โอ้ ประมาณนี้ดอก
350
นี่เต็มเลยนี่
จะน้องฟ้าแล้วเป็นไงน้องเอาเงินให้คนนั้นเลย
เออ เราบ่เอาหลาย เราไปมา พอในเฮืองเอ้ย มันดื้อมันน้ำมันเอานะ
ตั้งค่อยๆ มันบ่เป็นนะเด้ เอาละเด้
ไปเนี่ยเอ้ย เอาซื้อมาเด้อ ตัวมาให้กันเด้อ พรเถอะเลย
เอา
เออ เออ เอามันกินมีเจ้าอยู่เนาะ
เออ ตามกันเลยนะ มื้อมึงมีตังค์ซื้อกันมึง เราไปเอาตังค์ให้เถอะ
เอาจะต้องไปตามเดียวกัน
ซื้อเอาน้ำล่างแล้ว
เจ้า 25,000 แล้ว
ว้า จังได้จังบังอยู่นี่เฮา
เอาเงินเอา
มันบ่เป็นแต่ว่าอยากได้บังเดียว
ตังค์ให้ไอ้กล้วยมันตังค์ซื้อรถบ่ เนี่ยเอาเดียวเลย
เบิดแล้วบ่ เอายังของข้อยบัดนี้
370
370 300 ไม่ได้แต่ 300 เหรอ
300 กับ 4 ข้าวโต 350
เออ
อันนั้นละบ่นี่ เอาออกบ่นี่ นั่นแหละ เจ้าบ่ตื้อให้ติดไปคืนให้ตื้อ 400 ไว้แสนนึงเลย
มันมีเท่านั้น
มันมีเท่านั้น
มันมีเท่านั้นเนาะ เฮานี่แนวของแม่เฮาใส่
ยังอยู่บ่ใหม่อยู่นี่
จ่ายเงินแล้วอะไรยังใส่บ่
โอ้ เรามันมีชนิดคืออะไรนี่
มันได้หลายเท่าสมัย
เมื่อเลยเด้อ
อ๋อ สองคนเลยเหรอ
โอ้
คอยแก๊กเด้ คอยแก๊กนี่
มันก็ทับแล้ว
โอ้ ซื้อขายกันอย่างใหญ่ขนาดเลยท่านผู้ชมเอ้ย
นี่วะ
นี่เลย
ที่เราจักเมื่อนะ เดี๋ยวที่
เออ
โตแล้วเอา 10,000 ก็ได้เนาะ เออ เหลือให้กระตุ้นเนาะ
มาครั้งแรก มาครั้งแรกเลย มันลุกยังไง
ค่อยบ่ได้เว้าลุกเลยนะ มีแต่ขึ้นโน่นเลย
บ่ได้สนนะ บ่ได้สนใจนะ
เออ ค่อยบ่สนใจมา เอาแต่หัวมันหางมันยาวก็ได้ ขึ้นเชื่อแล้วน้อง
ขึ้นแล้ว
โจ๊ะแล้วพอแล้ว พอแล้ว
พอ พอ เอา จับมือเราเนี่ย
เด้ เอานำเขาเจ้ามีนี่เด้
มี 10,000 ว่ะ บ่มีแล้ว
เขาจะได้ 10,000
เด้
เอาบ่ใหม่ว่ะ เอาบ่ เอาบ่จอง
คนนั่งฟังก็สับสนตอน
นะพัน
ยืมพ่อได้แล้ววะ
310 อย่างเงี้ย
350
ตัวสุดท้ายนะ
370 ราคาเอาสัก 70 เอา 10,000
มาแล้วตัวเป็นนี่กัน 10,000 เออ เอาตังค์เลย เออ เอาตังค์มาลบเดียว
โอเค ท่านผู้ชม จบการค้าขายมื้อนี้
ไปหนทางมันลุกออกเลย
โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไป มาเบิ่งการซื้อขายจักจั่นอยู่ที่ป่าแห่งนี้นะท่านผู้ชม มีแต่จักจั่น จักจั่น จักจั่น